แบบ สมัยก่อนแรดมากนะ <laughs> เป็นผู้ชายที่แรดแต่ว่าออกไปสักแต่ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตแบบ ยังทำตัวให้เป็นประโยชน์ ต่อคนเชื่อไหมว่ายังมีคนเข้ามาติดต่อขอให้ไปเล่นละครเล่นภาพยนตร์เนี่ยหลายต่อหลายเรื่องแต่ตัวเองปฏิเสธด้วย เนื่องจากความมีอายุมาก80กว่าเนี่ยตื่นเช้ามากก็ลำบากเขาก็จะต้องมารอที่ยังไงก็พยายาม จะปัดปฏิเสธไปก็รับเฉพาะเรื่องที่เอาเปรียบคือสบายๆหน่อยไม่ต้องไปไกลนักอะไรต่ออะไรเมื่อเร็วๆนี้ ปฏิเสธไปเรื่องนึงเป็นพระดีดีแต่ต้องไปถ่ายถึงชัยนาทเรื่องสาธุ12ต้องปฏิเสธแต่เขาเข้าใจแล้วก็บอกหนูหาคนแทนให้ได้นะถ้าไม่ได้แล้วก็กลับมาเอาพ่ออีกเขาก็หาคนแทนจนได้แล้วก็มีความรู้สึกว่า เราอิ่มใจในตรงที่ว่ายังมีคนเห็นความสำคัญอยู่แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ยังทำงานที่ตัวรักอยู่เป็นต้นว่าเรื่องอะไรที่เราชอบจะเป็นการกุศลหรืออะไรก็ตามปลายปีนี้จะมีละครใหญ่เรื่องหนึ่งเป็นละครเวที เป็นละครรำร้องเป็นละครนอกที่ชายเล่นเป็นหญิง เล่นเรื่องมนทาลงกระท่อม ที่ตัวเองเป็นมนทาเป็นตัวสำคัญซะด้วย สิ่งที่บอกเงียบๆตอนนี้ก็คือว่ารอบนี้เป็นรอบใหญ่มากเป็นรอบหน้าพระที่นั่งด้วย โอ้ดีใจสุดชีวิตเลยตอนนี้ก็ถึงเสาร์อาทิตย์ทีก็ไปซ้อมรำซ้อมร้องทีโดยประมาณพยายามที่จะทำให้ดีเท่าที่ชีวิตตัวเองจะทำได้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ถวายแต่ เจ้าเหนือหัวของเราทั้งสองพระองค์ มีนักข่าวถามว่า อยู่มาจนกระทั่งถึงวันนี้แล้วก็ มองเห็นถึงวงการบันเทิงเช่นไรบ้าง ตัวเองเนี่ยมองแล้วมีความสุขครับ เหตุที่มองแล้วมีความสุขแล้วน่าจะได้ความรู้สึกแปลกๆไปจากตัวผมเองเนี่ย เป็นเพราะว่า เว้นการทำงานที่ได้รางวัลวันนี้ คือการกำกับการแสดงนี้มา12ปีแล้ว แล้วก็ แต่เล่นนะฮะแต่กำกับเนี่ยเว้นมา12ปี ครั้นมาปีนี้กำกับละครบุษบาลุยไฟ แล้วก็ ทำด้วย ความเหนื่อยแต่สนุก แต่ ผลที่ได้รับก็คือว่าตนเองนั้น ได้รับรางวัล การกำกับบุษบาลุยไฟถึง3สถาบันด้วยกันจากอัตลักษณ์แห่งชาติจากโทรทัศน์ทองคำแล้วก็มายาทีวีก็ทำให้รู้สึกว่า ชีวิตที่ ต่อไปจะตายจะเป็นยังไงก็คงมีความสุขเต็มที่แล้วล่ะในการที่เรา80 กว่าปีแล้วเราได้ตรงนี้ ครั้นมาถึงคำถามเดิมว่ามองวงการทีวี เช่นไรบ้างเนี่ย ขอบอกว่า เด็กๆตอนนี้เก่งกันจังเลย เก่งแล้วก็น่ารักกันมากเราดูแล้วก็ปลื้มใจแทนตรงที่ว่า ถ้าเป็นคนที่จะต้องฝากฝังอะไรก็ เรียกว่าไม่ห่วงแล้วล่ะเด็กๆเขาทำกันได้ เป็นแต่ว่าส่วนที่จะทำให้งานนี้เสียนี่ซึ่งว่า ผมคิดว่างานศิลปะเนี่ยคงไม่มีใครมาดึงไปจาก ความที่จะต้องการมุ่งมั่นไปทางศิลปะได้ไม่ว่าจะเป็นทางเงินทางทองทางธุรกิจอะไรสักวันหนึ่งศิลปะการแสดงศิลปะที่เป็นศิลปะจริงๆมันจะคงอยู่ในตัวของมันเองตลอดไปโดยไม่มีใครกล้ามาก้ำกายได้เพราะ ศิลปะเป็นงานที่บริสุทธิ์ศิลปะการแสดงเป็นงานที่ต้องใช้ความรักความเอื้ออาทรและความตั้งใจเข้ามาประกอบกันส่วนเรื่องธุรกิจนั้นเป็นเรื่องรอง เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าสุประวัติมองเห็น ในวงการบันเทิงนี้เป็นยังไงผมสบายใจแล้วครับ และคงไปได้ไกลมากขอบคุณเด็กๆสมัยใหม่ด้วยเด็กที่ไปรับรางวัลเมื่อกี้เนี่ยเป็นเด็กเก่งๆทั้งนั้นเลยซึ่งดูแล้วรู้สึกสบายใจคนแก่มากเลย